ครับก็กราบสวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ชีพจรบอลของเราขอนำเสนอในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แธมป์ตันนะครับวันที่ 16 มกราคมเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าเริ่มกลับมาสู่ฟอร์มเยี่ยมอีกครั้งแล้วครับโดยบรรดานักเตะในแนวรุกต่างก็ยังแสดงให้เห็นว่ายังคงน่ากลัวอยู่นะครับพร้อมถล่มประตูคู่แข่งอยู่เสมอแน่นอนครับ ส่วนนักบุญเซาท์แธมป์ตันนะครับทีมเยือนแม้ผลงานจะไม่ค่อยดีมากนักแต่ก็ยังไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ 4-5 เกมหลังสุดยังคงเห็นพวกเขาเก็บแต้มได้อยู่ตลอดเวลานะครับถือว่ายังเป็นทีมระดับกลางที่น่ากลัวมากเลยนะครับ ฟอร์มโดยรวมนะครับตอนนี้เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ยังคงทำได้ดีกว่ามากเลยนะครับเกมนี้ผมคิดว่าอยู่เลสเตอร์ซิตี้น่าเจอชัยชี้ชัดครับ ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลย